ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับผมว่าเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ที่มีความรู้และนักวิเคราะห์ของบ้านเราก็ออกมาหนักใจนะสำหรับอาวุธที่กองทัพไทยเรามีอยู่พอไปเห็นจากการเคลื่อนทัพอาวุธก็ต้องยอมรับไว้เลยว่ากัมพูชาที่ด้วยการช่วยเหลืออาวุธจากจีนอาวุธของพวกเขาก็ค่อนข้างจะมีความอันตรายนะครับผมแต่ย้ำทุกคนก่อนนะว่าแค่ในแง่ของระยะทางซึ่งไอ้ระยะทางนี่แหละที่มันเป็นปัญหาสำหรับเรานะแต่อย่างนั้นเพื่อสร้างความสบายใจให้กับทุกคนนะครับผมบ้านเราก็ยังดีที่สามารถพึ่งพากองทัพอากาศได้นะและประเมินกันว่าหากเผชิญหน้ากันกองทัพอากาศไทยจะสามารถยึดครองน่านฟ้าของคู่ต่อสู้ได้ในระยะเวลาไม่นานนะครับผมแต่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดการสูญเสียได้ไม่น้อยเพราะเครื่องบินรบที่บ้านเรามีอยู่จำนวนเกินกว่าครึ่งก็ยังเป็นเครื่องบินเก่าแม้จะได้ผ่านการอัปเกรดเทคโนโลยีมาแล้วบ้างก็ตามแต่ในเรื่องของระบบการลิงก์ข้อมูลเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะเพราะการรบระหว่างปากีสถานและอินเดียครั้งล่าสุดปากีสถานระบุว่าระบบ Data Link ข้อมูลนั้นช่วยการรบทางอากาศได้เยอะเลยนะแม้ทางฝั่งของอินเดียจะใช้เทคโนโลยีจากชาติตะวันตกในยุโรปหลายๆตัวแต่ทางปากีสถานนั้นพวกเขาเนี่ยได้ใช้ระบบการแจ้งเตือนและลิงก์ข้อมูลจากประเทศสวีเดนนะครับผมซึ่งก็เป็นแบบเดียวกันกับที่กองทัพอากาศไทยเรามีอยู่ด้วยแต่อย่างนั้นด้วยสงครามบนภาคพื้นดินก็ค่อนข้างจะสร้างความหนักใจได้ไม่น้อยนะโดยแน่นอนนะครับผมคนไทยบ้านเราณเวลานี้ก็คงจะเชื่อมั่นปืนใหญ่อัตราจรอย่างซีซ่าอย่างมากๆเลยนะที่อยู่คู่กับไทยเราและขึ้นชื่อว่าเป็นระบบที่มีความแม่นยำอย่างมากๆแต่อย่างนั้นก็อย่าวางใจไปนะครับผมเพราะการเข้ามาของ PHL ศูนย์ สาม ก็ถือว่าเปลี่ยนทิศทางของสงครามระหว่างกัมพูชาและไทยได้ไม่น้อยนะเพราะณเวลาปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าระบบ PHL ศูนย์ สาม ก็เป็นอีกหนึ่งระบบยิงจรวดหลายลำกล้องนะครับผมที่ติดท็อป สิบ ของระบบยิงจรวดที่ดีที่สุดในโลกและทรงพลังที่สุดแม้จะผลิตออกมาจากเทคโนโลยีของระบบ บี เอ็ม สามสิบ จากรัสเซียก็ตามซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าความอันตรายของมันนั้นมีระยะในการยิงไปได้ไกลสูงสุดกว่าหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรและภายในหัวรบจรวดแต่ละหัวสามารถบรรทุกหัวรบระเบิดได้มากสูงสุดกว่าสองร้อยแปดสิบกิโลกรัมซึ่งก็ให้ความสามารถทำลายพื้นที่ได้สูงสุดนะครับผมมากถึงกว่าหกสิบเจ็ดเฮกตาร์หรือ หกแสนเจ็ดหมื่น ตารางเมตรหรือแปลงเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด ตารางกิโลเมตรซึ่งพื้นที่การทำลายล้างเนี่ยให้เปรียบเทียบก็จะมีขนาดใกล้เคียงกับขนาดของสวนลุมพินีที่กรุงเทพซึ่งพลังการโจมตีของมันเนี่ยจะใหญ่กว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะต่อการยิงเต็มชุดหนึ่งครั้งส่วนหัวรบระเบิดก็ใส่ได้แบบเต็มอัตราศึกนะไม่ว่าจะเป็นแบบแตกสะเก็ดหัวรบระเบิดแบบสูญญากาศหัวรบระเบิด cluster bomb ซึ่งสามารถเอาไว้ใช้ต่อต้านรถถังและก็บุคคลได้มาครบหมดนะครับผมตามเทคโนโลยีสมัยใหม่จากจีนและเรื่องที่น่าสนใจมากที่สุดนั่นคือระบบการตรวจจับนะซึ่งระบบนี้จากจีนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งที่มีระบบในการกำหนดเป้าหมายเทียบเท่ากับระบบการตรวจจับจากทางฝั่งของกองทัพไทยเลยนะไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางด้วยดาวเทียมอย่าง จี พี เอส ซึ่งระบุว่าสามารถกำหนดเป้าหมายด้วยการอ่านค่าแผนที่ของสหรัฐได้ระบบโกนาสตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีการนำทางของรัสเซียนะครับผมแล้วก็มีเทคโนโลยีการกำหนดเป้าหมายบนพื้นโลกจากจีนมาด้วยอย่างเป๋ยโต ซึ่งในระบบยิงจรวดนั้นเนี่ยจะลิงก์มาทั้งสามระบบเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดในการใช้งานและกำหนดเป้าหมายนะส่วนในเรื่องของการสอดแนมก็มีเทคโนโลยีเช่นเดียวกับกองทัพไทยเลยนะครับผมใช้โดรนดาวเทียมหรือระบบเรดาร์ก็ได้ในการตรวจจับเป้าหมายตำแหน่งของศัตรูและประมวลผลการยิงด้วยระบบควบคุมการยิงข้อมูลทั้งจากสามระบบก่อนหน้าที่พูดไปนะซึ่งมันจะได้ทั้งความสูงและระยะคำนวณให้โจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำได้อย่างทันทีเลยและด้วยความที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ระบบในการปรับค่ายิงระบบ เอ ไอ ก็จะเป็นคนจัดการให้เลยนะครับผมไม่ต้องใช้ทหารมาปรับมุมการยิงแบบแมนนวลอะไรเลยโดยในรถฐานยิงหนึ่งคันนั้นจะสามารถบรรจุหัวจรวดได้สูงสุดสิบสองลูกนะและยิงพร้อมกันในระยะเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นก็เสร็จสิ้นได้เลยและจะเคลื่อนย้ายตั้งแนวการยิงใหม่ได้ทันทีมีระบบการรองรับการยิงแบบ Ripple Fire และ Salvo Fire ก็คือการระดมยิงเป็นชุดแล้วก็ยิงทีละนัดนะเพื่อที่จะเน้นความแม่นยำอีกทั้งระบบการเชื่อมต่อข้อมูลยังระบุด้วยว่าระบบดังกล่าวนี้นะครับผมยังสามารถเอาตัวรอดจากการถูกปิดกั้นทางสัญญาณหรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะกับระบบที่มีชื่อว่า Multiple Satellite System ตามการประเมินของนักวิเคราะห์ตะวันตกระบุว่าเดิมทีเนี่ยระบบยิงจรวดตัวนี้ของจีนไม่ได้มีเซ็นเซอร์นำวิถีในตัวจรวดมาด้วยอยู่แล้วนะซึ่งมันจะให้ค่าในการพลาดเป้าไปได้ไกลหลายร้อยเมตรเลยแต่เมื่อจีนนำระบบการนำทางด้วยดาวเทียมเข้ามาใช้จะให้ค่าของการพลาดเป้าเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบ เมตรไปได้แล้วนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นระยะตัวเลขที่ค่อนข้างจะดีนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวเลข ห้าสิบ เมตรก็ยังเป็นตัวเลขที่คลาดเคลื่อนเยอะไม่น้อยนะครับผมปัจจุบันนี้เนี่ยระดับท็อปๆค่ายสหรัฐทำได้ไม่เกินหนึ่งเมตรเลยด้วยซ้ำไปนะซึ่งระบบรถยิงจรวดของ พี เอส แอล ศูนย์ สาม ของกัมพูชาจะมีจุดเด่นมากกว่านะครับผมในเรื่องของการทำลายศูนย์บัญชาการที่ตั้งของระบบเรดาร์สนามบินชั่วคราวและคลังอาวุธคือเป็นเป้าหมายที่มันมีขนาดใหญ่ๆนะเป้าหมายที่มีขนาดเล็กเป็นกลุ่มก้อนอาจจะยังไม่เหมาะมากนะแต่อย่างนั้นมันก็ยังมีอาวุธในการพิฆาตตรงนี้อยู่ด้วยคือระบบตัวนี้ของกัมพูชาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นของดีมากนะครับผมและดูอันตรายสุดๆหากจะไล่เก็บความสามารถและยับยั้งการโจมตีของกัมพูชาตัวนี้เนี่ยควรจะถูกกำจัดเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะและเมื่อเราไปส่องคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาต้องบอกเลยว่าพวกเขาก็ไว้ใจระบบ พี เอส แอล ศูนย์ สาม จากจีนแบบสุดๆนะครับผมอวยนักอวยหนาว่านี่เป็นอาวุธที่จะใช้สำหรับพิฆาตกองทัพไทยซึ่งตามการรายงานและข้อมูลมีการเผยแพร่ผ่านสาธารณะรวมถึงการเดินโชว์ขบวนกองทัพทุกปีเนี่ยเกียรติยงเกียรติยศอะไรของเขาต่างๆนะมีการรายงานว่ากองทัพกัมพูชานั้นมีการจัดซื้อระบบดังกล่าวเข้ามาจำนวนหกคันนะซึ่งหากโชคดีหน่อยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะครับผมที่เขาซื้อมาดังนั้นกลยุทธ์ในการโจมตีของเราอาวุธอะไรที่เป็นอันตรายต่อทหารไทยมากที่สุดควรจะเป็นตัวเลือกที่ถูกกำจัดเป็นอันดับแรกส่วนมาดูอาวุธปืนใหญ่ที่เราเชื่อว่าน่าจะมีความแม่นยำอย่างมากๆเพราะมีการนำเข้ามาทั้งจากค่ายของสหรัฐฝรั่งเศสแล้วก็พัฒนาด้วยฝีมือของคนไทยเองกับอิสราเอลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีระยะในการยิงกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมซึ่งก็ถือว่าห่างจากระบบยิงจรวดของกัมพูชาเนี่ยไปมากถึงสามเท่าตัวเลยแต่ไฮไลท์ของเรานั้นหากดูเจาะลึกเข้าไปจริงๆแล้วปืนใหญ่ต่อสู้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับการรบในเวลาปัจจุบันนี้มากนักไทยเราเลยมีการพัฒนาระบบยิงจรวดหลายลำกล้องขึ้นมาใช้งานเองซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทางกองทัพบกเรามีการพัฒนามาจากทั้งจีนและอิสราเอลนะครับผมทั้งสองฝั่งก็ถือว่ามีความก้าวหน้าอย่างมากๆโดยการพัฒนาของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือสทป.
ร่วมกับทีมวิศวกรจากกองทัพบกได้มีการผลิตระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่บ้านเราเนี่ยเริ่มต้นโครงการมาตั้งแต่ช่วงของปี สองพันสิบสอง แล้วนะ นี่ก็ สิบสาม ปีนะครับผมข่าวล่าสุดระบุว่าขนาดนี้กองทัพกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการส่งมอบรถยิงขีปนาวุธชุดแรกให้แก่กองทัพบกแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะสักช่วงระยะเวลาประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ส่วนตัวก็จำไม่ได้แม่นมากนักนะแต่พอจะนึกภาพข่าวได้ว่าไทยเราได้มีการนำระบบ ดี ที ไอ หนึ่ง จี เนี่ยไปทดสอบยิงยังประเทศจีนเลยนะเป็นแบบจรวดระยะไกลเข้าโจมตีเป้าหมายในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับผมตัวจรวดพุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างแม่นยำส่วนอีกหนึ่งระบบอย่างจรวดที่ไทยเรามีการดิวอิสราเอลอย่าง ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยผมบอกไว้ทุกคนได้เลยนะว่าน่าสนใจอย่างมากๆนะครับผมเพราะระบุว่าหากมีการซื้อเชื้อเพลิงตัวจรวดมาจากค่ายของอิสราเอลเพิ่มเติมซึ่งเชื่อว่าทางฝั่งไทยเรานั้นสามารถซื้อได้มันจะมีระยะในการโจมตีเป้าหมายเนี่ยไปได้ไกลกว่าสามร้อยกิโลเมตรเลยนะในชื่อของตัวจรวดว่า Predator Hawk ซึ่งสถานะของระบบนี้ณเวลาปัจจุบันนะระบุว่าตั้งแต่ในช่วงของปี สองพันยี่สิบสี่ ยาวมาถึงเวลาปัจจุบันนี้สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้มีการจัดส่งตัวต้นแบบให้ไปกับกองพันปืนใหญ่ที่สิบเอ็ดของกรมปืนใหญ่ที่เจ็ดสิบเอ็ดและมีการทดสอบที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ทำการประเมินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งระบุว่าบ้านเรานั้นมีการทดสอบหัวรบระยะสามร้อยกิโลเมตรด้วยนะครับผมและหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรสี่สิบกิโลเมตรตามลำดับทุกเวอร์ชันของตัวจรวดเลยนะเพราะไอ้ตัวจรวดคันนี้เนี่ยที่เราพัฒนามาจากอิสราเอลมันสามารถเปลี่ยนกระบอกยิงจรวดได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงสิบนาทีด้วยตามการรายงานซึ่งน่าจะมีข้อดีอย่างมากๆในการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของไทยในการต่อสู้กองทัพระบุว่าหากมีการทดสอบและเช็คประสิทธิภาพความแม่นยำและผ่านไปได้ด้วยดีความสำเร็จของระบบ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ในอนาคตจะมีการผลิตเพิ่มเติมให้เข้ามาประจำการในกองพันปืนใหญ่ของไทยอย่างแน่นอนซึ่งก็ถือเป็นไฮไลท์ที่ดีมากๆเลยนะครับผมว่าหากมันได้เข้ามาใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ยิงโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่าสามร้อยกิโลเมตรหรือสองเท่าจากอาวุธที่กัมพูชามีอยู่อย่างตัว PHL ศูนย์ สาม นั่นเองนะครับผมแต่ยังไงซะอย่างที่เรารู้กันว่าจุดอ่อนของกัมพูชาพวกเขาอยู่ที่กองทัพอากาศและความเหนือกว่าของกองทัพไทยเราก็คือกองทัพอากาศดังนั้นจุดอ่อนควรจะถูกตบด้วยจุดแข็งก็เป็นทางเลือกที่ไทยเรามีอยู่เหนือกว่ากองทัพกัมพูชาอย่างชัดเจนนะก็ณเวลานี้ก็เอาใจช่วยพี่ทหารทุกคนนะครับผมที่อยู่ในแนวหน้าปฏิบัติการภารกิจปกป้องแผ่นดินนะณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นหมื่นคนแล้วมั้งนะครับผมเห็นไปกันหลายหน่วยมากๆเลยนะ